อ๋อ นี่ไงเขาที่บอกว่าเป็นถ้ำแก้วก็คือจะมีเป็นคล้ายๆกับผนังเวลาผนังถ้ำนะคะ เวลาโดน น้ำนะคะ เนี่ย เป็นผนังแก้วหมดเลย เป็นสีขาว เขาถึงได้เรียกว่าถ้ำแก้วนะคะ น้ำไหลหยดตลอดปีเลย เกือบจะเป็นน้ำย้อยเหมือนกับ จะเป็นอัญมณีอะไรสักอย่างหนึ่งดู ใสมากเลยอะตะเลิกก็แสดงว่าอังคารพุธพฤหัสนะคะ หยุดนะคะ เปิดตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงครึ่งนะคะ โรงกาแฟถ้ำแก้ว เป็นจุดชมวิว 360 องศาเลยนะคะ สวยมากๆเลยเพื่อนๆ โรงกาแฟถ้ำแก้ว ก็พวกปั่นอยู่ที่ 80 บาทนะคะ ถ้าไม่ปั่นก็ 70 60 แล้วแต่เลท สามารถสแกนจ่ายได้นะคะ เงินสดก็รับนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราเดินทางมาถึงวัดถ้ำแก้วกาญจนาภิเษกนะคะ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ นอกจากไหว้สมเด็จองค์ปฐมแล้ว ก็จะไปไหว้เจ้าแม่มณฑานะคะ แล้วก็ไปถ้ำแก้วกาญจนาภิเษกนะคะ ไปบูชามหาเจดีย์นะคะ ซึ่งจะอยู่ทางด้านขวามือของเรานะคะ ทางด้านนี้ค่ะ เดี๋ยวเราต้องเดินทางไปนะคะ โอ้ตรงนี้มีร้านค้าของชาวบ้านนะคะ เป็นพวกผลไม้ แล้วก็เครื่องดื่มนะคะ เป็นร้านเล็กๆนะคะ อันนี้เป็น พระบรมครูหมอชีวกะโกมารภัจจ์นะคะ ถ้ำแก้วกาญจนา ตอนนี้เราจะพาเพื่อนๆไปลงถ้ำนะคะ เดินไปเลยจะมีทางบอกนะคะว่าถ้ำมหัศจรรย์กับถ้ำปะการังนะคะ เราจะไปถ้ำไหนกันก่อนคะ หลวงพี่หลวงพ่อบอกว่าไปถ้ำไหนก่อน อาทิตย์นี้นี่เราก็จะมาท่องเที่ยวแบบแนว ธรรมชาติ adventure หน่อยๆนะคะ ที่นี่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ จะเห็นภูเขา นะคะ เยอะเลยนะคะ อันนี้ซ้ายมือคือทางขึ้นมหาเจดีย์ศาลาหกเหลี่ยมนะคะ ที่เราเห็นยอดสีทองๆนะคะ ด้านตรงไปคือเจ้าแม่มณฑาทางลงถ้ำนะคะ เราจะใช้เส้นทางนี้นะคะ จะเป็นป่าเป็นภูเขา คล้ายๆกับเป็นภูเขาที่เสื่อมโทรมแล้วค่ะ ดอกอะไรต้นอะไร ถึงศาลพระแม่ เจ้ามณฑาค่ะ มีนางไม้ด้วย ขอนไม้นางไม้นะคะ แม่นาง มณฑานะคะ พระแม่เจ้ามณฑาค่ะ
มีทางเดินขึ้นไปอะเมื่อกี้
ไหว้เจ้าแม่มณฑาแล้วเราจะ ลงถ้ำแล้วนะคะ น้ำไหลหยดตลอดปีเลยเกือบจะเป็นน้ำย้อยเหมือนกับ จะเป็นอัญมณีอะไรสักอย่างหนึ่งดู ใสมากเลยอะ ใสมากเลยค่ะ น้ำหยดน้ำซึมตลอดนะคะ ดูลักษณะหินนะคะ โดนน้ำเซาะตลอดเลยเพราะว่าจะมีน้ำซึมลงสู่ผนังถ้ำนะคะ อ๋อนี่ไงเขาที่บอกว่าเป็นถ้ำแก้วก็คือจะมีเป็นคล้ายๆกับผนังเวลาผนังถ้ำนะคะเวลาโดน น้ำนะคะ เนี่ย เป็นผนังแก้วหมดเลยเป็นสีขาว เขาถึงได้เรียกว่าถ้ำแก้วนะคะ
พอดีหนูมองไปเห็นช่องหนึ่งนี่หว่า
ใสเลยนะคะ ถึงได้เรียกว่าถ้ำแก้วใสมาก ลักษณะหิน โดนน้ำเซาะจนเป็นแท่งแบบเชื่อมถึงกันแบบนี้เนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปที่จุดอื่นก่อนนะคะ จุดอื่นยังมีอีกเยอะนะคะ ที่ให้เราได้ชมนะคะ ตามมาเลยค่ะ เชียงรายใช่ไหม
ใช่ที่แม่จะไปไง
เชียงรายหรือเชียงใหม่
อ้าวแม่จะไปที่ไหนที่แม่บอกยังไม่ไป
ด้านบนนู้นนะคะ เป็นมหาเจดีย์นะคะ ศาลาหกเหลี่ยม แต่เราไม่ได้พาไปนะคะ เพราะขึ้นเขาสูงเราต้องเก็บแรงเอาไว้ไปเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ อากาศข้างบนเย็นมากค่ะ แดดร้อนแต่ข้างบนลมเย็นนะคะ เดี๋ยวไปจุดอื่นกันต่อค่ะ มีที่เที่ยวเยอะนะคะ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ที่เที่ยวก็ไล่ไปตั้งแต่กาญจนบุรีนะคะ หรือจะย้อนไปทางราชบุรีก็ได้เช่นกันนะคะ ด้านนู้นจะเป็นพระศิวลีนะคะ ที่เป็นทางขึ้นไป ศาลาแปดเหลี่ยม พระมหาเจดีย์นะคะ แต่เราไม่ได้พาขึ้นไป ตอนนี้เรายืนถ่ายอยู่ด้านอีกด้านหนึ่งนะคะ ลงถ้ำเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะไปไหว้สมเด็จองค์ปฐมนะคะ แล้วก็ไป อุดหนุนร้านกาแฟชื่อดังสักหน่อยนะคะ เพราะเขาบอกว่าจุดชมวิวตรงนี้นะคะ เป็นแบบพาโนรามา 360 องศานะคะ มองเห็นแม่น้ำแม่กลองด้วยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่บน วัด ถ้ำแก้วนะคะ กาญจนาภิเษกค่ะ วู้สวยงามมากๆค่ะ โอ้โห บรรยากาศดีมากๆเลย มองเห็นแม่น้ำแม่กลองด้วยนะคะ เดี๋ยวไปไหว้สมเด็จองค์ปฐมนะคะ แล้วก็ค่อยไปอุดหนุนร้านกาแฟค่ะ สมเด็จองค์ปฐมงดงามมากค่ะ สมเด็จองค์ปฐมองค์ใหญ่ค่ะ สาธุ สาธุ ลูกเดินทางมาไกลนะคะ ขอศีลขอพร ให้ลูกและครอบครัวเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ นี่เป็นองค์พระศิวลีนะคะ มองเห็นวิวนะคะ รู้สึกจะเป็นแม่น้ำแม่กลองหรือเปล่าเห็นเขาบอกดูในโซเชียลนะคะ ไหว้สมเด็จองค์ปฐมนะคะ ก็ด้านข้างกันนะคะ จะเป็นโรงกาแฟถ้ำแก้วนะคะ ซึ่งเปิดให้บริการเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็วันจันทร์ แล้วก็วันนักขัตฤกษ์ก็แสดงว่าอังคารพุธพฤหัสนะคะ หยุดนะคะ เปิดตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงครึ่งนะคะโรงกาแฟถ้ำแก้ว วิวสวยค่ะ เดี๋ยวไปอุดหนุนร้านกาแฟกันนะคะ แล้วก็นั่งพักสักแป๊บหนึ่งชมวิวนะคะ กินกาแฟกินเครื่องดื่มกัน คนละแก้วแล้วก็จะเดินทางต่อ จุดต่อไปเราจะไปที่วัดบ้านถ้ำนะคะ ตรงนั้นนะคะ เห็นเขาบอกว่ามีบันไดมังกรนะคะ เราจะต้องเดินลอดท้องมังกรจากปากมังกรนะคะ เดินลอดขึ้นไปนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปทานกาแฟดื่มกาแฟกันค่ะ โรงกาแฟถ้ำแก้วค่ะ เป็นจุดชมวิว 360 องศาเลยนะคะ สวยมากๆเลยเพื่อนๆ ตรงนู้นนะคะที่มีเจดีย์นะคะ คือวัดถ้ำเสือนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลกัน วัดถ้ำเสือนี้เราเคยทำคลิปลงไปให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วนะคะ หาดูได้ในช่อง Maai Story นะคะ วันนี้เราจะไม่แวะวัดถ้ำเสือนะคะ ออกจากวัดถ้ำแก้วแล้วเราจะไปสถานที่ถัดไปนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะบอกในคลิปหน้านะคะว่าไปที่ไหนนะคะ ขอถ่ายบรรยากาศริมแม่น้ำตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนนะคะ ร้านกาแฟร้านนี้ถือเป็นจุดไฮไลท์เลยนะคะของวัดถ้ำแก้วนะคะ เนื่องจากบรรยากาศภายในร้านนะคะ บรรยากาศภายในร้าน อยู่ เขาเรียกว่าอยู่ใกล้กับทาง เส้นทางสาย 327 นะคะ ซึ่งจะเห็นวิวทิวทัศน์แบบ 360 องศาเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ถ้าใครที่มาเที่ยวที่วัดถ้ำแก้วแล้วก็สามารถแวะไปที่วัดถ้ำเสือได้นะคะ แต่คลิปนี้เราไม่ได้พาไปนะคะ เพราะเราไปมาแล้วนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ถ้าเกิดมาเที่ยวเมืองกาญเนี่ย มีวัดที่เป็นลักษณะถ้ำเยอะแยะเลยนะคะ มีเค้กบราวนี่ ส้มหน้านิ่ม ช็อกโกแลตหน้านิ่มนะคะ บานอฟฟี่ ด้านล่างก็เป็นจุดไฮไลท์ เป็นจุดนั่งพักได้นะคะ อันนี้ต้องเหมาะสำหรับช่วงเย็นๆแล้วล่ะค่ะ หรือไม่ก็เป็นช่วงเช้า ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงนะคะ แดดร้อน อ๋อ มีห้อง เขาเรียกว่าห้องแอร์นะคะ แต่ว่าไม่ได้เปิดให้เข้านะคะ บรรยากาศดีค่ะ สวยงามค่ะ โรงกาแฟถ้ำแก้ว ก็พวกปั่นอยู่ที่ 80 บาทนะคะ ถ้าไม่ปั่นก็ 70 60 แล้วแต่เรทกาแฟนะคะ ชนิดของกัน อยากกินกาแฟแบบไหนก็ตามราคาที่บอกไว้เลย สามารถสแกนจ่ายได้นะคะ เงินสดก็รับนะคะ ตอนนี้เราจะเดินทางกันต่อนะคะ ไปที่วัดบ้านถ้ำนะคะ ซึ่งจะต้องเดินทางไปก็ใช้เวลาประมาณสัก 10 กว่านาทีได้นะคะ จะผ่านสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งก็คือต้นจามจุรียักษ์นะคะ แต่เราไม่ได้แวะนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมช่อง มายด์สตอรี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ